นะเอาเวลาห้านาที Best โอเค โอเค สวัสดีครับทุกคน โอเค วันนี้นะครับก็เรารู้ว่าทุกคนเรามาทำหน้าที่ ก็วันแข่งขันนะครับ ไม่ใช่วันที่เรามาซ้อม ไม่ใช่วันที่โค้ชมากดดันผู้เล่น ไม่ใช่วันที่โค้ชมาหาเลี่ยงมาหาข้อผิดพลาดเป็นวันที่ทุกคนเราต้องมีความสุขสร้างความสุขด้วยนะ เป็นเกมเราก็เข้าใจ ทุกคนก็รู้เป้าหมายเราสลับเมื่อไหร่ที่เราออกไปอุ่นเครื่องเล่นจริงทุกอย่างสำคัญมากที่สุด บอกวันนี้นะครับ ผมไม่อยากให้อยู่ออกไปข้างนอก ไปพิสูจน์ตัวเองให้โค้ชผมไม่อยากให้อยู่เข้าไปข้างนอกนี้ ไปพิสูจน์ตัวเองให้คู่ต่อสู้ ผมไม่อยากให้อยู่ออกไปข้างนอกนี้ ไปพิสูจน์ตัวเองให้พ่อแม่แล้วก็เพื่อน ผมอยากให้อยู่ออกไปจากนี้ไปข้างนอก พิสูจน์ตัวเองให้ตัวเอง ว่าอยู่ต้องทำทุกอย่างวันนี้ ให้ทีมตัวเองชนะ มีแค่นี้ขอทุกคนโชคดีนะครับ